รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการ Thai Spirit รายการที่จะพาคุณออกเดินทางไปทุกพื้นที่ของประเทศไทย เพื่อตามหาคนเก่งที่สร้างชื่อเสียงไปสู่ระดับโลก เขาอาจจะใช้ชีวิตแบบคุณ หรืออยู่ใกล้บ้านคุณก็ได้ วันนี้เราจะพาคุณไปที่ไหน จังหวัดอะไร เตรียมเก็บกระเป๋าแล้วออกเดินทางไปกับ Thai Spirit กันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เขาว่ากันว่าที่นี่นะคะ เป็นจุดรวมของศาสตร์และศิลป์เลยก็ว่าได้ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่หินตาหินยายค่ะ หินตาหินยายเป็นโขดหินรูปร่างประหลาดที่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำทะเล สายลมและแสงแดดเป็นเวลานานทำให้เกิดเป็นรูปร่างแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็ถือเป็นปรากฏการณ์ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนะคะ รวมกับจินตนาการที่มองเห็นเป็นภาพต่างๆของคนนะ ก็นับเป็นศาสตร์และศิลป์ที่รวมกันได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวค่ะ แต่บนเกาะสมุยแห่งนี้ยังมีที่เที่ยวอีกเยอะแยะเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ตามปั้นไปเที่ยวกันเลยดีกว่าค่ะ
สมุยเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศไทย และเป็นหนึ่งในเกาะที่มีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ นอกจากจะมีชื่อเสียงในประเทศไทยแล้ว เกาะสมุยยังมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต่างก็การันตีว่าเกาะสมุยเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ น้ำทะเลใส หาดทรายขาว มีวัฒนธรรมที่โดดเด่น และได้ตั้งฉายาให้กับเกาะแห่งนี้ว่าสวรรค์กลางอ่าวไทยค่ะ
น่ารักไหมคะ ศาสนาความเชื่อและจิตวิทยาก็ถือเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ ชาวบ้านที่นี่เชื่อว่าการบูชาเทพเจ้ากวนอูจะนำมาซึ่งโชคลาภและความร่ำรวย จึงได้ร่วมกันสร้างศาลเจ้าแห่งนี้ขึ้นมา ในปัจจุบันนะคะศาลเจ้าแห่งนี้มีอายุกว่า 145 ปีแล้วด้วยค่ะ จุดเด่นของศาลเจ้าแห่งนี้นั่นก็คือรูปปั้นเทพเจ้ากวนอู ที่มีความสูงถึง 16 เมตร และพื้นที่โดยรอบยังมีการออกแบบร้านค้า ร้านอาหาร และอาคารพาณิชย์ให้มีลักษณะเหมือนกับไชน่าทาวน์จึงทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมักแวะเวียนมาสักการะบูชาเทพเจ้ากวนอูอยู่เสมอเลยค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่จุดชมวิวหินโอเวอร์แลปค่ะ ที่นี่นะคะเป็นจุดชมวิวไฮไลท์หลักล้านของเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยค่ะ ที่หินโอเวอร์แลปแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของหาดละไม และที่สำคัญค่ะทีมงานแอบกระซิบมาว่าที่แห่งนี้ยังไม่ฮิตมากในหมู่นักท่องเที่ยวค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้รูปสวยๆไปอวดชาวโซเชียลนะคะป้าแนะนำว่ามาที่นี่เลยไม่ผิดหวังและไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ วันนี้เราสามารถมองเห็นความงามของเกาะสมุยบนพื้นน้ำสีครามได้แบบ 360 องศา อีกทั้งยังมีแมกไม้นานาพันธุ์ อุดมสมบูรณ์และสวยงามเหมือนอยู่ในดินแดนแห่งจินตนาการเลยนะคะเนี่ย ในเบรกนี้เราได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติมาพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเบรกหน้าปั้นจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับบุคคลสำคัญของเรากันค่ะ บุคคลสำคัญของเราในวันนี้เนี่ยเป็นเภสัชกรหญิงชื่อดังระดับโลกค่ะ เขาประสบความสำเร็จในการผลิตยาต้านไวรัสเอดส์และยังมีโปรเจกต์อื่น ๆ ที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อีกมากมายเลยค่ะ ปันชักจะอยากรู้แล้วสิคะว่าเขาได้นำศาสตร์และศิลป์มาประยุกต์ใช้กับอาชีพนี้ได้ยังไง เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันในเบรกหน้าเลยค่ะ
ทำไมด็อกเตอร์ถึงชอบช่วยเหลือคนอื่นคะ
ได้ไปช่วยเหลือผู้ป่วยในแถบแอฟริกาใต้ได้ยังไงคะ
การผลิตยาต้านไวรัสเอดส์ยากไหมคะ
ทำไมถึงเลือกสมุนไพรมาประกอบในยาคะ
อาจารย์เหนื่อยไหมครับที่ทำเพื่อผู้อื่นขนาดนี้
บุคคลสำคัญของเราในเทปนี้คือ ศาสตราจารย์พิเศษเภสัชกรหญิงกฤษณาไกรสินเภสัชกรชาวไทยที่อุทิศตนช่วยเหลือผู้ป่วยในทวีปแอฟริกา และคนยากไร้ในเอเชีย และยังเป็นผู้ริเริ่มการวิจัยยาต้านเอดส์ในประเทศไทยจนประสบความสำเร็จ ออกมาเป็นยาสามัญชื่อยาเอดส์ได้เป็นครั้งแรกของโลกค่ะ วันนี้ปั้นจะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงเรื่องราวการทำงาน และเส้นทางการทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นในโลกกันค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาหาอาจารย์กฤษณากันค่ะปั้นได้ข่าวว่าอาจารย์เนี่ยขึ้นมาสอนนักเรียนปลูกขมิ้นชันบนเขานี้ค่ะ แต่ว่าทางขึ้นนี่ค่อนข้างลำบากกันนะคะ คุณผู้ชมมันชันมากๆเลย
ตรงนี้วิวสวยมาก แต่ว่ามันมายากมากเข้ามา 16 กิโลนะ
โอเคค่ะปั้นว่าปั้นเจออาจารย์แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปหาอาจารย์ข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
น้องป้านค่ะจากรายการไทยสปิริตค่ะอาจารย์ อาจารย์มาสอนปลูกขมิ้นบนนี้ใช่ไหมคะ
ก็จะมาสอนให้ธีรพงศ์เขาปลูกขมิ้นชันค่ะนะคะ ขมิ้นชันมันต้องขึ้นที่ชันที่ตรงนี้เหมาะมากเลย
ดีเลยค่ะอาจารย์แล้วหนูอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมทั้งเรื่องของอาจารย์ทั้งเรื่องขมิ้นชันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าอาจารย์เกิดที่สมุยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนูเพิ่งไปเที่ยวสมุยมาเองค่ะอาจารย์ อาจารย์ช่วยเล่าเรื่องราวในวัยเด็กให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
จำได้ตอนอายุ3 ขวบเท่านั้นแหละ ก็อยู่ในวัดกับคุณยาย
ค่ะ
คุณยายเป็นแม่ชีนะคะ แล้วก็ไปตกปลา เด็กๆนี่ก็สนเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็ไปตกปลา เอาไส้เดือนมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆๆๆแล้วก็ไปตกปลา
ค่ะ
แล้วก็เอาปลาที่ได้เนี่ยมาให้คุณยายดู คุณยายก็ถามว่า
ค่ะ
แล้วถ้าใครเอาเบ็ดมาเกี่ยวปากหนูเนี่ย หนูจะเจ็บไหม แค่ประโยคเดียวนะคะ
อืม ค่ะ
เลิกทุกอย่างเลยค่ะ เลิกฆ่ามดฆ่ายุงฆ่าหนูฆ่าอะไรเลิกทุกอย่างเลยค่ะ
อื ม
บางทีนะ ผู้ใหญ่พูดครั้งเดียวเนี่ย เราจำได้
เราจำ
แล้วเราก็จะไม่ทำอีกนะคะ
อืมค่ะ
นะอันนี้เป็นสิ่งที่จำได้แม่นเลยนะคะ แล้วก็ไปอยู่ที่วัดแจ้งนะคะ
ค่ะ
ที่เกาะสมุยก็มีวัดแจ้งอยู่ใกล้บ้าน
ค่ะ
เราก็ไปนั่งในโบสถ์เวลาคุณยายสวดมนต์ แล้วก็ไปนั่งใต้ต้นมะขามป้อม
ค่ะ
ก็จะมีความประทับใจกับสมุนไพรอะค่ะ เพราะนั่งใต้ต้นมะขามป้อมมาตลอด
อืม
รอว่ามะขามป้อมมันหล่นเมื่อไหร่แล้วก็เก็บกิน ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ
ค่ะ
เพราะเด็กมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์ก็ชอบสมุนไพรมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ไม่เชิงชอบอะค่ะคุณ
อยู่กับเขา
อยู่กับเขาใช่ค่ะ แล้วคุณตาเนี่ยเป็นปลัดอำเภอคนแรกของเกาะสมุยนะคะแล้วก็เป็นหมอแผนโบราณค่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ได้ปั้นลูกกลอน
อืม อืมค่ะ อ๋อ ค่ะ
ใช้น้ำผึ้งปั้นลูกกลอนอะไรต่างๆ
เราคลุกคลีอยู่กับ
เพราะฉะนั้นคลุกคลีกับสมุนไพรใช่ค่ะ
สิ่งนี้
ที่เรียนเภสัชเพราะว่าก็ไปเรียนวิทย์นะพอเรียนวิทย์
อืม
มันก็ต้องเลือกตามประเพณีเขานะคะแพทย์เภสัชทันตแพทย์เทคนิคการแพทย์เรียงตามอย่างลำดับเรื่อยๆนะคะเพราะทั้งจริงๆก็ไม่ได้ชอบสักอย่างอะค่ะแต่ว่าก็ต้องเรียนไป
ค่ะเป็นเครือเดียวกัน ค่ะ แล้วจริงๆอาจารย์ชอบอะไรคะ
ชอบดนตรีค่ะ
ชอบดนตรี
เป็นคนชอบศิลป์ค่ะไม่ได้ชอบวิทย์ค่ะ
อืม
ชอบแต่งกลอนชอบวรรณคดีชอบ classical music อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ชอบศิลปะชอบงานศิลป์
ชอบทางศิลป์ค่ะชอบทางศิลป์
ก็คืออาจารย์ก็จะเรียนสายวิทย์มาช่วงมัธยมเนาะแล้วอาจารย์เรียนด้านไหนต่อคะ
มันก็ต้องเรียนต่อแหละเพราะว่าถ้าบอกที่บ้านบอกว่าจะไปเรียนดนตรีท่าทางไม่มีใครจะส่งให้เรียนอยู่แล้วค่ะก็เลยไปก็สมัครเรียนเภสัชค่ะพอได้ปี1975
ไปเรียนต่อเภสัช ค่ะ
2518ก็ไปอังกฤษนะคะ
ค่ะ
ได้เข้าเรียนโทตั้งแต่ปีนั้นนะคะแต่ว่าไม่เรียนค่ะก็ไปเรียนดนตรีก่อนค่ะ
อืม อ้าว
ไปเรียน วรรณคดีไปเรียนเชคสเปียร์เรียนโรเบิร์ตเบิร์นเรียนอะไรต่างๆแล้วก็
ค่ะ
เรียน classical music ค่ะ
ก็ได้ทำสิ่งที่เราชอบ
ปีครึ่ง ใช่
เป็นยังไงบ้างคะ
อย่างน้อยช่วง1 ปีครึ่งของชีวิตก็มีความสุข <laughs> ได้ทำสิ่งที่เราชอบ
ค่ะ อืม
แต่คนอื่นอาจจะไม่ชอบแต่ว่าเราชอบเสร็จแล้วก็ที่บ้านก็บอกว่าไปเรียนเภสัชได้แล้วล่ะลูกนะคะก็
ใช่ อืม
เลยกลับไปเรียนเภสัชต่อฮะก็เรียนปริญญาโทปริญญาเอกอะไรเงี้ยก็เรียนไปฮะ
ค่ะ หลังจากที่อาจารย์เรียนจบที่อังกฤษแล้วอาจารย์กลับมาประเทศไทยเลยไหมคะ
กลับมาเลยค่ะ
อาจารย์ทำอะไรต่อคะ
แล้ว ก็มาเป็นอาจารย์อยู่2 ปีเป็นหัวหน้าภาควิชาเภสัชเคมีคณะเภสัชศาสตร์มหาลัยสงขลานครินทร์
ค่ะ อืม
แล้วก็ลาออกค่ะ
ทำไมอะคะอาจารย์
เพราะว่าไม่ไหวแล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยคนส่วนใหญ่เลยนะคะก็ช่วย
อ๋อ
นักศึกษามันก็แค่นี้เอง ก็คิดไกลนะคะว่าเอ๊ะเราน่าจะไปทำยาดีกว่า
อืม เรามีความฝันที่ใหญ่กว่านี้
ฝันใหญ่กว่านี้ค่ะว่าเราน่าจะช่วยคนช่วยผลิตยาช่วยอะไรต่างๆก็เลยมาทำงานที่องค์การเภสัช
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มาเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาองค์การเภสัชกรรม แม้ดูเหมือนจะใหญ่โตมากนะที่จริงก็
ค่ะ ค่ะ
มีอยู่คนเดียวอะค่ะแล้วไปถึงก็เราก็ไปหาคนหานักวิจัยอะไรเข้ามานะคะจนในที่สุดมี70 คนค่ะ
ที่อ๋อ ค่ะ
ก็
ยา
วิจัยพัฒนายานะคะ
อืมตัวแรกที่ทำเป็นอะไรบ้างคะ
แล้วก็สมุนไพร โอ้ยมันตั้ง100 กว่าตัวค่ะ
อ๋อเยอะมากเลย
เป็นยาเบาหวานความดันลดคอเลสเตอรอลลดอะไรทั้งหมดแล้วค่ะประมาณ100 ตัวนะคะหรือ100 กว่าตัวเสร็จแล้วก็ยาสมุนไพรอีก64รายการสมุนไพรนะเขาไม่ได้ให้ทำหรอกแต่ว่าความที่ชอบสมุนไพรก็ทำเองค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็เลยทำ
ทำเองนะคะ
แล้วได้เอาศิลป์กับ เภสัชมารวมกันบ้างไหมคะอาจารย์
สำคัญที่สุดค่ะว่าคนเราเนี่ยจะต้องมีหัวทางศิลปะอยู่ข้างในนะคะเพราะว่า
อืม
สมองด้านขวานะคะเป็นศิลป์
balance สองซีก
ใช่แต่ของพี่เนี่ยด้านขวามันทำงานมากกว่าด้านซ้ายเยอะไอ้ซ้ายมันทางวิทย์อะมันก็ตรงไปตรงมาทำนี้ทำนี้ก็ต้องได้อย่างนี้อยู่แล้วนะคะแต่ทางศิลป์เนี่ยมันมีทำให้มี
ค่ะ ค่ะ
ครีเอทีฟสร้างอะไรต่ออะไรเนี่ยมันเป็นสมองด้านขวาทั้งนั้นนะคะ
อ๋อ มีตัวอย่างไหมคะที่เราใช้สมองด้านขวาออกมาในผลงาน
ทุกด้านเลยค่ะอย่างทำยาเอดส์นะคะก็โรงงานเราก็เป็นที่แรกนะคะของโลกที่เราทำยาต้านเอดส์ที่เป็นชื่อสามัญนะคะเพราะเราคิดถึงคนไข้เพราะเราคิดว่าถ้าเราทำอะไรให้มันดีกว่านี้แทนที่ก็จะกิน6เม็ดเช้า3เย็น3ก็เอามารวมซะให้มันเหลือ1เม็ดเช้าเม็ดเย็นเม็ดอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นทางศิลป์นะคะมันไม่ใช่ทางวิทย์ค่ะมันคือการประยุกต์ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ มันคือการประยุกต์ ตอนที่เริ่มทำยาเอดส์อะค่ะอาจารย์ได้ไอเดียมาจากไหนล่ะคะ
ไม่ได้ไอเดียหรอกค่ะมองว่าผู้ป่วยเอดส์ในบ้านเราเนี่ย ก็มีเยอะนะคะตอนนั้นเป็นแสนคนนะแต่ว่าแค่600คนที่เข้าถึงยาได้เพราะยามันแพงอะค่ะเดือนละ
ค่ะ อืม ค่ะ
20,000 ถึง 30,000 บาท
ต่อเดือน
ต่อเดือนค่ะต่อคนนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งคนไทยเข้าถึงยาไม่ได้อยู่แล้ว
ยากใช่
พี่ก็มองว่ามันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนนะที่ว่าควรจะต้องได้รับการรักษาไม่ว่าเขาจะรวยจะจนจะขาวจะดำ
ใช่ ในการรักษา ใช่
นะเขาเป็นคนน่ะเลวไม่เลวนั่นก็อีกเรื่องนึงเขาก็ติดมาแล้วแล้วเป็นแล้วเนี่ยยังไงอะฮะไม่รักษาเขาเหรอปล่อยเขาตายได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเริ่มวิจัยยาต้านเอดส์ค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ ค่ะยากไหมคะ
มันยากเพราะว่ามันทำคนเดียวอะค่ะทำอยู่3 ปีอะค่ะทำคนเดียวอยู่ในห้องแลบทั้งวิจัยสูตรยาทั้งผลิตทั้งวิเคราะห์อะไรทำอยู่คนเดียวค่ะเพราะว่าคนอื่นเขาคิดว่ามันเป็นพิษนะคะต่อเซลล์เขาก็ไม่มาทำ
ค่ะ แล้วจริงๆแล้วมันอันตรายไหมคะอาจารย์
อันตรายค่ะแต่เราก็ต้องมีวิธีป้องกันนะคะคือเราก็ใส่เสื้อคลุมใส่เสื้อแลบที่
อืม
มันป้องกันได้อะเราก็เรียนมาว่าป้องกันยังไงคือจริงๆอะ
อืม
ปัญหามันก็มีอยู่แล้วละค่ะ
ค่ะ
แต่เราจะเอาปัญหามาเป็นข้ออ้างที่เราไม่ให้เราทำงานน่ะ
เราต้องหาวิธีแก้จัดการกับมัน
คือ ใช่จุดประสงค์เราต้องการที่ให้เขาเข้าถึงยาเพราะฉะนั้นมันต้องมีวิธีการที่จะทำให้เขาเข้าถึงยาให้ได้ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ตามเป้าหมายเราชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไปทางนี้ทางนี้ทางนี้มันก็ไปได้ทั้งนั้นแหละเราอย่ามาอ้างตรงนี้เป็นปัญหาตรงนี้เป็นปัญหาก็ไม่ต้องทำอะไรก็อยู่เฉยๆใช่ไหมคะแล้วมันคนผู้ป่วยเอดส์จะได้ยาได้ยังไงถ้าสมมุติว่าพี่ไม่ต่อสู้มาถึงขนาดนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ไม่ทำ หลังจากที่อาจารย์ผลิตยาต้านไวรัสเอดส์ได้สำเร็จแล้วอาจารย์ก็ไปทำที่แอฟริกาต่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ไปทำอะไรที่นู่นบ้างคะ
คือเป้าหมายตอนทำยาเอดส์เนี่ยต้องการให้ผู้ป่วยเอดส์ทุกคนในประเทศไทยเข้าถึงยาได้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ในปี 2545 เนี่ยทุกคนเข้าถึงยาได้แล้วแล้วคิดว่าก็ไม่มีความจำเป็นที่เราต้องอยู่ในประเทศไทยแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
พี่ก็เลยคิดว่าลาออกดีกว่าแล้วใช้เงินส่วนตัวก็ไปช่วยทางโน้นเลยดีกว่า ก็เขาก็น่าสงสารกว่าเราเยอะนะคะผู้คนตายเป็นปีละเป็นล้านคนเรื่องเอดส์ใช่ค่ะ
ค่ะ เพราะเอดส์ อาจารย์ไปทำอะไรที่นู่นบ้างคะ
ไปสร้างโรงงานยาค่ะ
สร้างโรงงาน้เลย
สรางโรงงานยาควบคุมการก่อสร้างโรงงานเอาสูตรยาไปให้เขาแล้วก็ไปสอนให้เขาทำยาค่ะ
อืม อืมใช้เวลานานแค่ไหนคะอาจารย์
ให้เขาผลิตยาเองค่ะ อยู่ที่แอฟริกา12 ปีค่ะ
12 ปี
ค่ะ17 ประเทศค่ะ
อาจารย์เคยเจอปัญหาอะไรที่หนักสุดจนท้อบ้างไหมคะ
ท้อนะไม่ท้อค่ะแต่ปัญหาหนักเยอะค่ะก็ทั้งระเบิดลงข้างบ้านหรือว่าทั้งความไม่สบายของตัวเองเป็น food poisoning เพราะอาหารมันไม่สะอาดมันก็เปลี่ยนไปเลยนะคะชีวิตอะไรร่างกายอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าความที่ มันระบบมันไม่ดีนะคะมันไม่มีอะไรเอื้อเลยอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยสะอาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ แล้วทำไมอาจารย์ยังอยู่ทำต่อคะ
ชีวิตไม่ค่อยสุขสบายค่ะแต่ใจสบายค่ะ
แต่สบายใจ
สบายใจค่ะเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าชีวิตเรามีคุณค่าเราได้ช่วยคนอะไรต่างๆเนี่ยนะคะมันก็บรรลุวัตถุประสงค์นะพี่มีความเชื่อเสมอนะคะว่าเราควรจะสอนให้เขาตกปลานะคะเราไม่ควรจะเอาปลาไปให้เขาต้องสอนให้เขาพึ่งตนเองได้อันนี้แหละค่ะถึง
ค่ะ
ทนให้อยู่ต่อให้เขาสามารถทำให้ได้ให้มันยั่งยืนค่ะ
ให้เขายั่งยืน
จากยาสมุนไพรไทย สู่ยาเพื่อมวลมนุษย์ อาจารย์กฤษณาคือตัวแทนของคนที่ทำความดีเมื่อมีโอกาสอย่างแท้จริง ช่วงหน้าเรามาดูกันค่ะ ว่าอาจารย์มีโครงการสร้างอาชีพให้ผู้คนตั้งตัวได้อย่างไร เบรกที่ผ่านมาเราได้รู้กันไปแล้วค่ะว่า คนคนหนึ่งสามารถทำประโยชน์เพื่อผู้คนได้มากมายขนาดไหน ช่วงนี้เรามาดูกันค่ะว่า คนคนนี้ก้าวข้ามอุปสรรคที่เจอมาตลอดได้ยังไง
โครงการที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี้ชื่อโครงการอะไรคะอาจารย์
ใช้ชื่อว่าลังกาสุกะค่ะ
ลังกาสุกะ
ลังกาสุกะเป็นชื่อของอาณาจักร3จังหวัดนะคะก็ไปสร้างโรงงานผลิตยาจากสมุนไพรค่ะคือสอนให้เขาตั้งแต่การปลูกการแปรรูป
ค่ะเป็นยังไง เราให้เครื่องมือ
การใช้ทุกอย่างค่ะ
วิธีการ
ใช่ค่ะทั้งหมดเลยค่ะ
มีสมุนไพรอะไรบ้างคะ
คือที่ผลิตเนี่ยผลิตสมุนไพร8รายการที่อยู่ในบัญชียาหลักนั่นหมายความว่าถ้าคนไข้เข้าไปโรงพยาบาลพวกนี้ก็ได้ฟรีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีพวกขมิ้นชันฟ้าทลายโจรง่ายๆเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เนี่ยก็อยู่ภายใต้ umbrella ของลังกาสุกะแล้วก็แตกออกมาเป็นตัวนู้นตัวนี้อะไรต่างๆน้ำมันนวดอะไรต่างๆแล้วก็ไอ้รถแปรรูปสมุนไพรที่สร้างขึ้นมา
ค่ะ
คันแรกของโลกอะไรก็จะอยู่ที่3จังหวัดภาคใต้ทั้งหมดอะค่ะ
ค่ะ ได้ยินพี่ๆทีมงานเล่าให้ฟังอยู่เหมือนกันค่ะเรื่องรถอาจารย์เล่าเรื่องรถให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะคือ3จังหวัดภาคใต้เขาจะมีแม่บ้านกลุ่มแม่บ้านอะไรของเขานะ20
ค่ะ
10 20 คนอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็อยู่เป็นกลุ่ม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 อย่างเงี้ยคราวนี้ให้เขาปลูกขมิ้นชันตอนนั้นนะคะเขาก็ปลูกแต่ละบ้านก็ปลูกคราวนี้มันจำนวนน้อยมากที่จะเอาไปโรงงาน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการขนไปโรงงานก็ลำบากแล้วเขาก็ต้องออกจากบ้านเขาไม่ได้ทำงานบ้านอะไรต่างๆเนี่ยเราก็มองว่าเอ๊ะถ้าเรามีโรงงานเคลื่อนที่ไปหาเขาไม่ดีกว่าเหรอก็เลยประดิษฐ์ไอ้รถแปรรูปสมุนไพรขึ้นมานะคะรถคันแรกก็คือแปรรูปขมิ้นชันนะคะซึ่งเปิดตัวไปแล้วนะคะตั้งแต่2
ค่ะ ค่ะ
ปีที่แล้ว
ก็คือใช้จำนวนน้อยๆก็สามารถผลิตได้เสร็จสรรพออกมาเป็น
ใช่ค่ะ เป็นผงค่ะแล้วก็เอาผงเนี่ยไปส่งที่โรงงานนะเพราะฉะนั้นพอขุดหัวขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีการล้างก็มีการต้มมีการหั่นแล้วก็มีการอบแห้งแล้วก็บดเป็นผงแล้วก็ส่งไปที่โรงงาน
ค่ะ ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็ประสบความสำเร็จพอสมควรค่ะก็ทุกคนก็มีรายได้จากการปลูกด้วยปลูกสมุนไพรนะคะ
มีรายได้เพิ่มขึ้น
มีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นรายได้เสริมนะคะไม่ใช่รายได้หลัก
ค่ะ
แล้วก็อยู่ข้างบ้านเขาสมุนไพรปลูกอยู่ข้างบ้านเขาเขาเอามาใช้เองได้ด้วยแล้วเขาก็ขายได้ด้วยอันนี้คือสิ่งที่ต้องการนะคะ
อืม ค่ะ อุปสรรคที่เจอตอนที่ไปทำโครงการที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้มีอะไรบ้างคะอาจารย์
คือตอนไปปี 2551เนี่ยเขาพูดภาษายาวีนะคะเราก็พูดภาษาไทยและภาษาใต้อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งพูดกันไม่รู้เรื่องเลยค่ะความที่วัฒนธรรมมันต่างกันภาษาต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะถึงจะเป็นใต้เหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่ว่ามันไม่เป็นปัญหาแล้วค่ะเพราะว่าอยู่ที่แอฟริกานี่ก็พูดไม่รู้เรื่องสักประเทศเลยค่ะมันก็พูดได้ทั้งนั้นนะในที่สุดมันก็สื่อสารกันได้นะคะก็คือภาษาวัฒนธรรมที่เรายังไม่รู้ไม่เข้าใจนะคะก็ในที่สุดมันก็เข้าใจเข้าถึงเขาให้ได้สามารถสื่อสารกันได้และถึงจะพัฒนาได้ค่ะ
หนักกว่า ค่ะ เราก็ค่อยๆเรียนรู้ อาจารย์มีวิธีการเข้าถึงเขาได้ยังไงบ้างคะ
เข้าถึงเขาก็เราก็มีความจริงใจกับเขานะคะและทำให้เขาดูก่อนว่ามันควรจะทำอย่างนี้แล้วเขาก็ทำตามมันก็เหมือนในแอฟริกาเลยค่ะแต่ว่าที่3จังหวัดภาคใต้เนี่ยวิธีการมันจะแปลกกว่าที่อื่นคือเราต้องสร้างโรงงานก่อนให้เขาได้ยาเห็นยาก่อนแล้วถึงจะมาปลูกถ้าจะไปทำที่อื่นเนี่ยมันต้องปลูกก่อนค่ะปลูกแล้วก็แปรรูปแล้วก็การใช้ใช่ไหมคะใช่แต่ที่นี่ต้อง
ค่ะ อืม อืม ตามกระบวนการ ให้เห็นผลลัพธ์ก่อน
ถูกต้องค่ะเขาจะได้รู้ว่าถ้าเขาปลูกดีมันก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะแล้วก็มีคนใช้ก็ดีอะไรต่างๆเนี่ยถึงบอกว่าถ้าคนเรามี
ค่ะ
human touch แล้วเนี่ยสามารถเข้าใจเขาได้เนี่ย ไม่มีอะไรยากหรอกค่ะแต่เราต้องจริงใจค่ะ
อย่างที่ต่างประเทศนี้เป็นโครงการอะไรบ้างคะอาจารย์
ส่วนใหญ่ก็ผลิตยานะคะก็ไปสร้างโรงงานออกแบบโรงงานไปคุมการก่อสร้างก็มีโครงการอยู่ทั้งอินเดียทั้งจีน
ค่ะ
ทั้งอินโดนีเซียทั้งฟิลิปปินส์ไม่ได้เรียนมาทางวิศวะนะคะแต่บังเอิญทำหลายอันนะคะมันก็เลยชำนาญแล้วมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ทำได้ ค่ะ แล้วอาจารย์ทำหลายโปรเจกต์แบบนี้เหนื่อยบ้างไหมคะอาจารย์
ไม่เหนื่อยค่ะเวลาเหนื่อยนี่เหนื่อยกายค่ะไม่ได้เหนื่อยใจค่ะพอตอนเย็นเราก็พักเราก็หายเหนื่อยแล้ววันรุ่งขึ้นเราก็ทำใหม่นะคะมันก็แค่นั้นเองชีวิตมันสั้นนะก็พยายามทำให้มากที่สุด
อืม ค่ะ เรียกได้ว่าอันนี้เป็นชีวิตของอาจารย์เลย
ใช่ค่ะเรียกว่าเป็นชีวิตมากกว่านะคะเพราะว่า ไม่เคยต้องของบประมาณจากใครไม่เคยต้องขอการบริจาคจากใครอะไรเพราะเราใช้ทุนทรัพย์ของเราเองเพราะฉะนั้นมันทำได้ไปเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่ใครว่าใครต้องการให้เราช่วยอะไรเรา
อืม
ช่วยค่ะ
แล้วที่ทำไปทั้งหมดนี้ค่ะอาจารย์ได้อะไรกลับมาบ้างคะ
ความสุขค่ะ เราเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขค่ะสุขทุกวันทุกวินาทีค่ะ
อืม
อันนี้ค่ะ
สิ่งสำคัญ
ใช่ค่ะ
ของการใช้ชีวิตแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายค่ะอาจารย์อยากให้อาจารย์ช่วยฝากอะไรถึงคนที่เขาอยากทำเพื่อสังคมอยากช่วยเหลือสังคมหน่อยค่ะ
ทำดีทุกครั้งที่มีโอกาส
อืม
โอกาสมันมีตลอดเวลาค่ะเพียงแต่เราจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเอง
ถ้าอยากทำก็ลงมือทำเลย
ใช่ค่ะ
อาจารย์คะที่นี่ทำโปรเจกต์ล่าสุดอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นโปรเจกต์อะไรบ้างคะอาจารย์
ช่วยเหลือผู้ที่ผ่านการบำบัดยาเสพติดคราวนี้คนที่ติดยาเสพติดเนี่ยก็ต้องมาบำบัดนะก็บำบัดที่โรงพยาบาลสวนสรานรมพี่ก็มองว่าโรงพยาบาลสวนสรานรมมันใหญ่มากนะ400
บำบัด
ไร่เราก็ให้เขาปลูกผักอินทรีย์แล้วก็ส่งไปที่โรงอาหารของโรงครัวของโรงพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเขาก็มีรายได้เวลาออกไปก็มีรายได้เราก็มองว่าตรงนั้นมันยังไม่ยั่งยืนถ้าจะให้ยั่งยืนให้เขาปลูกสมุนไพรไม่ดีกว่าเหรอก็เลยให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยคัดเลือกนักเรียนที่ความประพฤติดีแล้วก็ที่อยากทำจริงๆและที่มีที่ดินของตัวเองและที่มีที่ดินของตัวเองย้ำเลยนะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะมีอาชีพ อืม ค่ะ อืม เพราะว่าต้องใช้
เพราะมันต้องใช้ที่ดินนะก็เลยเอาขมิ้นชันเป็นโมเดลค่ะเป็นต้นแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็ผ่านมาปีนี้ปีที่3แล้วค่ะนักเรียนรุ่น1ก็ไปแล้วธีรพงศ์เป็นนักเรียนรุ่น2ค่ะ
อืม ค่ะก็คือที่นี่เอง
นะคะก็ ที่นี่เองค่ะใช่ค่ะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวรบกวนอาจารย์พาไปชมหน่อยได้ไหมคะ
ด้วยความยินดีค่ะ
งั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม หนูก็เพิ่งรู้ว่าเขาจะต้องนอน
หนูก็จิ้มก็ได้ตายคาที่เลย
หนูก็ปัก หนูก็ปักอย่างนี้เลย วันนี้อาจารย์มาปลูกขมิ้นชัน200โลเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเอามาให้200 โลเนี่ย200 โลนี่มัน1ไร่อะค่ะสังเกตได้ว่าเมื่อกี้เราลง2หลุมนะคะหลุมละ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ 5หัวใช่ค่ะ
ห้าหัว แต่ดินที่นี่ดีจริงๆนะคะ
ดินที่นี่ดีค่ะก็ดูสังเกตดูสีอะค่ะนั้นมีสารอาหารในดินนะคะ
ใช่ใช่แล้วก็มีไส้เดือนอยู่ด้วยค่ะ
ใช่ใช่ความที่มีไส้เดือนอยู่เนี่ยแสดงว่าดินมันอุดมสมบูรณ์นะคะก็ดินเหมาะที่จะปลูกแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าดินนี้ปลูกแล้วก็สารสำคัญจะสูงที่สุดเราก็ยังไม่รู้นะคะปลูกเสร็จภายใน 9-14 เดือนเราก็ขุดออกไปวิเคราะห์
ตรวจอีกที
ตรวจอีกทีนึงค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์กฤษณามากๆเลยนะคะที่มาแชร์ความรู้ให้ประสบการณ์ต่างๆนะคะกับป้านแล้วก็คุณผู้ชมค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับเทปหน้าค่ะป้านจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะคนเก่งอาจจะอยู่ใกล้บ้านคุณหรือใช้ชีวิตแบบคุณก็ได้ค่ะแล้วพบกันสัปดาห์หน้านะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ หนูเพิ่งไปเที่ยวสมุยมาเองค่ะอาจารย์ได้ไปหน้าบ้านอาจารย์ด้วย
ดีแล้ว ดีแล้วแล้วมีอะไรล่ะคะหน้าบ้าน
ไม่มีอะไรเลยค่ะบ้านปิดอยู่
ก็ไม่มีค่ะบ้านปิดปิดมานานแล้วค่ะปิดเป็นปีแล้วค่ะ
แล้วอาจารย์ได้กลับไปที่สมุยบ้างไหมคะ
ไม่ได้กลับเลยค่ะมัวแต่วุ่นวายอยู่ที่อื่นนี่แหละ
แล้วมี plan ที่จะพักไหมคะอาจารย์
พักไปว่าอะไรนี่ก็พักอยู่เนี่ยค่ะ
หรือว่าแบบ ไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะหรือจะทำไปเรื่อย
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่พักค่ะ
ๆทำไปเรื่อยๆเลย
ก็นี่คือการพักค่ะเวลาคุยกับหนูก็พักอยู่แล้วเนี่ย
เพราะว่าสิ่งที่ทำอยู่มันคือความสุขของอาจารย์
ถูกต้องค่ะ